สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง Channel เด้อจ้าเนาะค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้เพิ่นจะไปหาถามแม่เนาะค่ะ แม่ว่าได้อ่าแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยแม่นๆมาจากอาจารย์คนหนึ่งเนาะเพิ่นว่าได้มามีที่มาเนาะแม่นๆเนาะเดี๋ยวไปถามแม่ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้าคำแพงเฮ็ดหยังหั่นลูกหึสิไปไสเปิดประตูบ่ได้เลยปิดประตูก่อน เปิดประตูบ่ได้เลยมีแต่สิแล่นหนีหืมค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำแพง Channel ให้แม่เพนและน้องคำแพงด้วยเด้อค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะเนาะคำแพง ยิ้มหวานหน่อยนี่ค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งจองเนาะค่ะครีมแคลเซียมยาตาเนาะค่ะก็สั่งจองมาได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะ โอ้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 ลูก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 ครีมหนึ่งชุดหนึ่งพันสามร้อยบาทเนาะค่ะ แล้วก็แถมลอตเตอรี่หนึ่งใบค่ะ ผู้ใดมีดวงก็ได้ไปเนาะค่ะ งวดที่แล้วเห็นแม่ เห็น เอฟ ซี ไม่ได้รับของตีกลับเนาะค่ะ ถูกลอตเตอรี่เจ็ดหนึ่งแม่มาไขแม่มาแกะเบิ่งเนาะแม่นแม่เนาะแม่เนาะ
แม่
<laughs> ก็เลยเป็นดวงของแม่ไป เอฟ ซี ก็เลยบ่มีดวงไปคนคนที่บ่ได้รับของค่ะ
นี่สิพามาหวยลาว
ค่ะแม่ ได้ยินแม่ว่าหวยลาวแม่นๆจากอาจารย์ไหนมา
เจ๊น้อยกทมเดี๋ยวให้แม่เขียนก่อน
แม่นบ่ค่ะ อ๋อแม่เขียนให้อยู่เนาะเจ๊น้อยกทมบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ เจ๊น้อยกทมแม่นแม่นเนาะ
เขาเจ้าบอกว่าลงทางช่องแรกมีแต่ลาวสี่คู่
มีมีแต่ลาวบ่แม่ อ๋อ
นี่มาฟังเพิ่นเว้านำกัน
ค่ะ
ฟังเพิ่นเว้านำกัน
ค่ะนี่ค่ะเพิ่นโทรมาหาแม่บ่
แม่น
อ๋อค่ะ
เพิ่นบอกเลขใหญ่แม่นั่นล่ะ
จ้ะ
เพิ่นบอกว่าจั่งใด
บ่แม่นคุยเดือนที่แล้วได้เป็นแสนค่ะ
บ่ อุ๊ยจั่งซั้นให้ทุกมื้อแหน่หยังซั้น
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่นี่เลขลาว
เบิ่งว่ามันสิมันสิถูกตาต้องใจเจ๊แดงบ่จ้ะมันสิออกตรงบ่
นานนานทีเล่น
ฮะ
เพราะว่าเล่นบ่ค่อยถูกก็เลยบ่เล่น ซุมเขาเจ้าเล่นถูกคุมื้อเล่นเขาเจ้าเล่นทุกมื้อเดะ
โอ้อันนี้คือ เจ๊แดงเจ๊แดงบ่แม่นคุยเดือนที่แล้วได้เป็นแสนค่ะ
บ่
ฟัง
อุ๊ย จั่งซั้นให้ทุกมื้อแหน่หยังซั้น
เดือนที่แล้วบ่แม่นคุยเจ๊แดงเดือนที่แล้วได้เป็นแสน
สิบ่ได้เล่นเลขใหญ่มันสิได้เล่นแต่เลขลาว
บ่ค่อยบ่ค่อยเล่นเลขง่ายปานใดค่ะเล่นแต่หวยลาวค่ะเล่นหวยลาวนะคะซื้อตัวละร้อยซื้อตัวละร้อยอาทิตย์หนึ่งถึงสองเที่ยก็อยู่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ อืม แม่นแม่นแม่น
ลาว
โอเค
ค่ะ เจ๊แดงเอาปากกามาจดค่ะ
ค่ะกำลังเตรียมแล้วได้แล้ว
อ่ะหนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งสี่ค่ะ
สองสี่ค่ะ
สองสี่ค่ะ
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งแปดค่ะมีแค่นี้ค่ะ
หนึ่งแปดค่ะส่วนมากมันออกกลับหรือออกบ่กลับ
อยากไป ส่วนมากก็ออกบ่ค่อยกลับดอกแต่ว่ามันยังเล่นบนล่างค่ะ
อืมค่ะ ก็กลับไว้หน่อยนะก็บนล่างคันลงทุนซื้อตรงๆมันถูกมันคุ้มค่าอยู่แต่ก่อนก็เคยถูกดูอยู่
จ้ะ
บ่อยอยู่
มือมือมือวันศุกร์นั่นค่ะมัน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 ดินมันดินแปดค่ะแต่ว่ามันออกตกกลับ
อืม
แต่ว่าเป็นคนซื้อหวยไปบนไปล่างแล้วก็กลับไว้นะคะหวยลาวเนี่ย
เฮาก็ตัวตรงจักร้อยหนึ่งตกกลับห้าสิบบาทจั่งซี้เนาะ
เออจังสั้นจังสั้นก็ได้จ้ะเพราะว่าซื้อในเพจมันได้หลายซื้อในเพจน่ะร้อยหนึ่งก็ได้หมื่นหนึ่งค่ะ
แม่น แม่น คันเลขลาวออกดีเราก็หันมาเอาออกเลขลาวมันต้องมันบ่ต้องหลายอาจารย์ยากหั้นนะ
จ้ะ
เป็นอาจารย์เดียวก็คือ
เจ๊แดงพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะบ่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 ได้ว่าดอกแต่ว่าให้ให้เจ๊แดงพิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้
ค่ะ มีไลน์บ่เบอร์นี่มีไลน์บ่เบอร์นี่
มีหลายบ่เบอร์นี่ที่เฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะเฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พิจารณาเบิ่งเดี๋ยวมื้อมื้อวันพุธเดี๋ยวหนูสิโทรหานะคะคันมันเข้าเด้อจ้ะ
แต่ แต่ว่าเล่นลาวอยู่ไลน์อยู่แม่นบ่
เล่นเล่นหลายอยู่แต่เฮ็ดบ่เป็น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาเข้าให้เจ้าแล้วทักไปเจ้าก็เพิ่มเพี้ยนเลย
เพราะว่าลูกลูกสาวบ่อยู่ลูกสาวไป
หรือบ่เพิ่มก็ บ่
โรงเรียนแล้วไปอยู่มหาลัยแล้วอยู่ผู้เดียวอยู่บ้านผู้เดียว
พิมพ์เป็นบ่ซั้น พิมพ์เป็นบ่ซั้น
พิมพ์ก็บ่เป็นค่ะ
เขียนใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายรูปส่งเป็นบ่บัดนี้
อ๋อเขียนใส่กระดาษก็สิถ่ายรูปเป็นอยู่จ้ะแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแบบลายน่ะบ่เป็น
แม่น เออถ่ายรูปใส่กระดาษเจ้าก็ส่งเขาส่งกระดาษเข้ามาทาง ไลน์ เลยนะ
อ๋ออ๋อจ้ะจ้ะจ้ะสั่นก็ได้เจ๊เดียวเจ๊เดียวเจ๊เดียวเอาเบอร์นี่น่ะสิเฮ็ดแน่เพราะว่าหนูเฮ็ดบ่เป็น
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะขอบคุณมากๆค่ะ
จ้ะเจ๊เดียวลองเบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่าหวยลาวที่เข้าหวยลาวนี่เขาเล่นบาทหนึ่งเขาซื้อบาทหนึ่งได้ตั้งหมื่นหนึ่งเนี่ยเจ๊แดง
ฮะบาทหนึ่งได้ร้อยหนึ่ง
โอ้บาทกูร้อยหนึ่งเลยได้ตั้งหมื่นหนึ่งเด้อจ้ะ
เออ ร้อยร้อยหนึ่งได้หมื่นหนึ่งอ่ะ
จ้ะได้หลายได้หลายแบบว่าสมมุติว่าเขาลงทุน
แม่น
เอออาทิตย์ที่แล้วหนูลงทุนไปพันหกหนูถือได้หมื่นหนึ่งค่ะ
บ่อั่นเฮาเฮาเฮาลงทุนไปมื้อละพันสมมุติมื้อละพันสองนี่เนาะมื้อละพันสองบัดนี้คันมันบ่ถูกสองมื้อสามมื้อมันก็บ่ทันถึงกินทุนเราเดะเพราะว่าเราได้มาหมื่นหนึ่งแล้วนะ
จ้ะ จ้ะ
มันเล่นง่ายมันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ
จ้ะ เจ๊แดงเจ๊แดงหนูสิเว้าให้ฟังเด้อเจ๊แดงอันนี้บ่แม่นคุยลูกหนูเรียนมหาลัยค่าเทอมค่าเทอมปีละแสนหนูก็เล่นหวยนี่แหละเล่นหวยแบบว่าเนี่ยเล่นหวยลาวอยู่ที่แหละหนูก็ซื้อซื้อแต่ว่าหนูบ่ได้ซื้อแบบตัวละสี่ห้าร้อยตัวละพันเด้แต่แต่หวยลาวมื้อมื้ออาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์หนูซื้อตัวละร้อยมันก็ลงทุนไปพันหกหนูถูกมาหนูก็ได้หมื่นหนึ่ง
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
เออหนูก็พอได้พอได้หนูก็ทำงานไปพร้อมแล้วหนูก็ได้ส่งลูกเรียนเจ๊แดงเจ๊แดงว่าค่าเทอมลูกทั้งค่าอยู่ค่ากินทั้งทุกอย่างอะปีละสองแสนหนูยังอยู่ได้นะ
อืม สูตรเจ้าเฮ็ดเอานี่บ่
จากเฮ็ดเอา
เอาแต่ของเจ้าของนี่บ่
จากบ่เอาของคนอื่นเอาของเจ้าของเพราะว่าเขาบ่ได้เล่นแบบว่าเกินโตเด้เจ๊แดงอันนี้บ่ได้คุยบ่ได้เล่นแบบว่าเกินโต
บ่โอ้เดี๋ยวเจ๊แดง แม่นแม่นแม่น จ้ะ
แค่ว่า
พอได้กิน
ซื้อปริ ซื้อปริมาณที่เจ้าของอยู่ได้แต่ว่าหนูหนูนี่เล่นหวยลาวหวยใหญ่บ่เท่าใดค่ะแต่ว่าเล่นหวยลาวหวยลาวก็ซื้ออยู่อาทิตย์ช่วงเดือนที่แล้วหนูถูกหวยลาวหักลบกบหนี้แล้วไล่ไล่ราคาที่ได้แล้วหนูได้แสนสองอ่ะเจ๊แดง
อ่าถั่วสีแดงรวยบ้าง
เพราะว่าหนูซื้อหนูไม่ตัวหนูซื้ออาทิตย์นึงหนูซื้อสามมื้อสามมื้อถ้ามันถูกถ้ามันถูกสองมื้อบางอาทิตย์ถูกสองมื้องวดงวดที่มันออกงวดที่มันออกเก้าห้ากับศูนย์สองเจ๊แดงจำได้บ่เจ๊แดงจำเลขเลขเดือนที่แล้วมันสิติดเจ็ดเจ็ดศูนย์มันบ่จ้ะ
จ้ะ แม่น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 
จำได้บ่ว่าหวยลาวสิออกแต่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์บนล่างทุกคนน่ะเจ๊แดง
ศูนย์สอง แม่น แม่นแม่นแม่น
เจ๊แดงจำได้บ่นั่นแหละหนูได้หลายเจ๊แดงเลย
ได้ ค่ะ เดี๋ยวส่งเขามาให้เจ๊แดงทุกงวดเด้อ
นั่นแหละ จ้ะนั่นแหละที่หนูได้เพราะว่าหนูได้มันมันมันอาทิตย์เดียวมันอยู่เจ็ดศูนย์วนไปวนมา
ก็นั่นล่ะฟังเพิ่นเว้าจั่งซั้นล่ะ เพิ่นถูกเลขลาวจึงได้ส่งลูกเรียนบ่ได้เดือดร้อนผู้ใด
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิให้แม่ทุกงวด เดี๋ยวจะมาลงช่องคำแพงให้ เอฟ ซี เฮา
จ้ะ
ทุกงวดทุกมื้อเนาะ
จ้ะ
จันทร์พุธศุกร์เนาะ
จันทร์พุธศุกร์
หันมาเล่นตัวนี้ดีกว่ามันได้แก้คืนไวแล้วก็มันก็แม่นแม่นบ่มีการล็อกบ่มีการคิดว่าจะล็อกบ่มีคิดว่าจะร้อยละอีกนะนะ
จ้ะ
มันก็
แม่นอยู่ค่ะ
เลิกเล่นลาวมาเล่น เอ้ยเลขเล่นไทยมาเล่นลาวเราก็จะดีเนาะ
ค่ะค่ะ
เลขเราไหนจะกันไหนจะล็อกไหนจะอั้นซื้อยากทุกมื้อเขาบ่ค่อยเล่นแล้ว
แม่นค่ะกันหลาย
เออ มาเล่นเลขลาวนี่ล่ะนี่เพิ่นให้มาสี่คู่หนึ่ง
จ้ะ
สี่คู่
สี่คู่เนาะ
หนึ่งสี่
เพิ่นให้ฟังแม่เว้าแล้วเมื่อกี้เนาะมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ
หนึ่งสี่ แต่สะอ่อนเพิ่นสิหันมาเล่นลาวนี่ล่ะ
ค่ะ
ไทยนี่จักอั้นโอ้ย
ของเจ๊น้อยกทมเนาะแม่เนาะ
จักอั้นจักล็อกอืม
สี่คู่เองค่ะ เอฟซี
เบิ่งไกลๆเอาเบิ่งช่องไกลๆเพิ่นจำว่าเจ๊น้อยกทมเนาะ
ลาวพัฒนา จ้ะเจ๊น้อยกทม
หนึ่งสี่สองสี่หนึ่ง
เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิให้ทุกงวดบ่
ให้ทุกงวด
เอ้าหัวชน <laughs> คำแพงมาลูกมา
หัวแห้งหล่น
<laughs> หัวชนโต๊ะ
เราจะรวยไปด้วยกันเอาหลินไว้หน้าเอา
นี่ค่ะ เพิ่นให้มาสี่คู่เนาะค่ะเพิ่นบ่มีตัววิ่งตัวรูดให้บ่แม่มีแค่จับคู่มาให้เลย
บ่บ่บ่มีจับคู่ตรงๆเลย
จ้ะจับคู่มาให้สี่คู่ทุกงวดแม่นบ่ค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นหนึ่งนี่นี่หนึ่งนี่นี่
เด่นที่หนึ่งเนาะมื้อนี้อาจจะเด่นหนึ่งเนาะเพิ่นเพิ่นให้หนึ่งสี่
เด่นหนึ่ง เออแม่น หนึ่งสี่สองสี่
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็สองสี่เนาะ
อาจจะเด่นหนึ่งรองสี่ประมาณค่ะแม่น
นี่ค่ะ ที่ขีดเส้นใต้นี่ถือว่าเพิ่นให้เด่นแม่นบ่นี่แม่
บ่แม่แม่ขีดเอา
แม่ขีดเอง อ๋อ แม่แม่มักบ่
บ่ขีดไว้ซื่อๆ
อ๋อแต่ว่าหนึ่งสี่นี่ตรงกับเลขอันฝาโลงยะยาหลุยเด้เนาะ
บ่เออมันออกไปแล้วมื้อนั้นสิมันออกอีกมื้อนั้นแหล้ว
เมื่อใด ฮานอยอันนั้นออกฮานอย
ฮานอยบ่
แม่น
อ๋อ
มันออกฮานอยมื้อนั้น
แม่นแม่นแม่นมาเล่นเออ
มาเล่นลาว
สิใส่สิใส่ตัวนี้ค่ะ เอฟ ซี สิใส่ตัวนี้สี่หนึ่งสี่เอ้ยสิเกณฑ์หนึ่งสี่หนึ่งแน่ของป้าหลุย
อืม อืมจ้ะ
ผู้เสียชีวิต
ค่ะ ที่ไปปลงศพเมื่อวานนี้เนาะ
อืม นี่นี่พี่สาวมาจากกรุงเทพนั่งอยู่เทิงรถตู้เพิ่นมากระซิบใส่หูว่าสี่หนึ่งสี่อันนี้มันเลขฝาโลง
แม่นบ่ อ๋อ อ๋อเลขฝาโลงเนาะ
แม่น
ตรงกันตัวนี้เนาะแม่เนาะ
แม่นเออฝันอันนี้เลขฝันเนาะอืม
จ้ะ
ฝาโลง
อันนี้ฝาโลง
ฝาฝาโลง
ค่ะ นี่ค่ะ เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ
เนาะ คนละส่วน
อันนี้ของข้างบนจะเป็นของเจ๊น้อยกทม
เจ๊น้อยกทม
เนาะ ส่วนนี้จะเป็นของเลขฝันของป้าหลุยเอ่อคนที่เสียแล้วเนาะมาบอกเนาะ
แม่น
และอันนี้จะเป็นเลขฝาโลงเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นฝาโลงป้าหลุย
ค่ะ อ๋อตามนี้เนาะค่ะเอฟ
ค่ะเอฟ
ซี
ซี
ให้เอฟ
อันมาเล่นหวยนี่ล่ะจั่งบ่มีอั้นมีมีกันอิหยังล็อกบ่ล็อกบ่อั้นเออ
ซี ทั้งช่อง ค่ะ บ่บ่อั้น แม่นค่ะ
เล่นหวยไทยเล่นยาก
เอาตามนี้เนาะค่ะ ได้ตัวเลข
มารวยหวยลาวก็ได้ดอกเรา
แล้วให้ เอฟ ซีทั้งช่องเอาไป
นะ
พิจารณากันเนาะค่ะ เพราะว่า
สิบเซียนก็บ่ถูก
ค่ะก็สุดท้ายเพิ่นก็ขอขอบคุณแม่เนาะหรือว่าเจ๊แดงเนาะค่ะที่
งวดเขาล็อกอะ เดี๋ยวจะตามมาให้ทุกงวดเด้อค่ะเอฟ
ตามแนวทางดีๆ
ซี
เด็ดๆ มาฝากมาต้อนเอฟ
พยายามตามมาให้
ซี ทั้งช่องน้องคำแพงเนาะ
ฝากติดตามน้องคำแพงเนาะ
เอามาเบิ่งนำกันว่ามื้อแลงจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ
หวยลาวเจ๊น้อยกทม
คำแพงลา เอฟ ซี หน่อยลูก <laughs> ดื้อแห้งค่ะ ปีนโต๊ะ
<laughs>
ปีนเก้าอี้บ่อยู่บ่เซาเปิดประตูบ้านบ่ได้
ขึ้นทำไมสั่ง
อืม เนาะเอาสุดท้ายเพ่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนทุกๆวันนะคะก็อย่าลืมเด้อค่ะ เข้าไป ใครจะสั่งครีมแคลเซียมก็ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอให้เลยเด้อจ้าเนาะค่ะ สุดท้ายเพ่นก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ